เออมึงให้ผู้ขาดืดดังดืดดังว่าแต่เงินแล้วเยอะเยอะก็ได้ดืดดังเด้อเด้อ
<chuckles> จ้ะ ค่ะ ค่ะ
เออไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเคาะถึงถึงหันว่ามือเด้อตามสังขารเอออ่ะหึงหึงแล้วก็รวย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ อยากอยากมาหลาย <chuckles> เลยมา
เออว่ามาบ่ได้แล้วอืม
ค่ะ
พ่อไปยืมขามาอยู่
<laughs>
ว่ามาบ่ได้คือพอว่า
จ้า ขอบคุณค่ะ
ชื่อว่าอะไรนะลูก
จิรนันท์ จิรารัตน์
มีต้นเงินอีกอยู่บ่
เออนางคือระนันคือรารัตเออพอขอคาราวาเด้อพอเอออยากมาพ่อตายละบ่มีเงินว่าค่ะ
ไอ้ ที่กันแล้วก็เพิ่นได้มีต้นเงินไงเพิ่นขึ้นมาแล้วเฮาแล้วเราลงไปเพราะว่ามันปู ครับ
แม่ว่าลูก
แม่นค่ะ
อยากมาพ่อตายเด้อพอบ่มีเงินว่าค่ะว่าแปลกๆเด้อพอว่าว่าแบบเปิดโอ๊กพอว่าจะขายหน้าผู้ขาแล้วพอบ่ได้ว่าให้ใครฟังแล้วมันหน่อยๆนึงคนได้เงินน่ะ
อืม
แต่ว่าเขากระจายไปทั่วโลกไหม เดียวเพราะว่ามือหน่อยเรา
มีอยู่มันแฮงมีน้อย
เออ เออว่ามือเงินคือพอค่าน้ำมูกน้ำมันค่าถือมากอะโอ้ยงากมองขันงากมองนี่ว่าแต่มาขอทั้งหนาเลยอะเอาพ่อจะให้ติ๊บไปพร้อมกับนายมงคลชัยนะลูกนะ
สาธุ
ค่ะ
น่ารักตามมาเด้อลูกเด้อ
ครับ
ค่ะ
เอาให้มันได้เอาให้มันได้ได้คือกองบุญ เด้อ
ค่ะ
ได้คือกองบุญ
อืม
กองบวชวันที่เก้ามือน่ะเข้าใจไหมลูกอืม
อืม
อืมนายมงคลชัยได้นำต้นมะพร้าวมาแก่คนร้อยห้าสิบต้นหักออกเจ็ดสิบจะเหลือเท่าไหร่แค่นั้นเองเข้าใจไหมลูกอืม
สาธุสาธุครับปู่
อืม อ่าที่มีพิจารณาผมว่าเป็นอย่างเด้อเด้อเอาถูกมันเราด้วย เออทางไหนบ้าง
วิรัต สารพล
นายวิรัตสารพงษ์นางอรดีสารพงษ์ขอถวายร่วมข้างกับวิพอช้างร้อยบาทเออขอให้
เออลงเลยครับให้เพิ่นขึ้นมาเพราะว่ามันเวลามันน้อย บอกกันคุณแม่ว่าสิขึ้นมาจักหน่อยเด้อ
มือโขกมือรักมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเด้อเด้อขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงหึงแล้วก็รวยอืมอ้าวขอรับมาเลยเด้อ หมดยัง
ปูตบหัวให้ลูกแน่
เออโขกให้มันถือเลยว่าลูกโอ้
อยู่
ย
โชคที่ได้มาเฮ็ดตรงนี้กะจ้ะ
นี่นั่งหลังให้มือโขกมือรักมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมา
พวกแม่ปัดอยู่ไสล่ะนะ
อ้าวเก้าเก๋ เป่าไปประมาณเรื่องเก้าเก๋เก้
พวกแม่ปัดอยู่ไสก็เอิ้นมานำเนี่ยเนี่ยพวกแม่ปัดอยู่ไสก็เอิ้นมาพร้อมกัน
เอิ้นแม่ป้าเพิ่นถือเลขเพิ่
ให้
ครับ
น
ฟังเสียงเรื่องนี้ว่า
ให้
ได้ยินไหมครับปู
ให้ขาหายปวดเด้อปู่
เออเป่าหัวไปเลยเสียเรื่องเก้าเก๋ไหมลืม
เอาเจ็ด
ครับปู่
ลูกขอพรบารมีปู่เด้
เก้าเก๋อืม
อ
ครับปู่
เป่าหัวไปคือเก้าเก๋เอานั่งหลังมือ
ครับ
เป่าหัวไปเออเป่า
โขกมือรักมือโขกมือไม้อายุวันนั้นสุขภาพรักหึงหึงรวยๆอ่ะชวนเข้าปวดขาปวดแข้งอ่ะ พอเป็นหยังหรอกเดี๋ยวพอเฮ็ดหน้าให้เด้อเด้อ
ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาเข้ามา
เออ
ออกไปทายอยู่ข้างล่าง
คือหลายกว่า
ครับให้ปู่ขึ้นลงไปครับบัดนี้เพราะว่าไอ้เวลามันน้อยนะครับเนาะครับผม
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
อ้าว
ไปทาน้ำมนต์อยู่ข้างล่าง
ครับผม
เอาน้ำมนต์ก่อนว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำมนต์ว่ะเออเอาเอาออก
น้ำมนต์
เอาออก
พิษบอกพ่อเพิ่น
นะโมพุทธายะนะพระพระสัพพะกัสสมหาจาระโกปะโกปิตุปุตานังนิธิตังปะเตสปะทะโยนะโมทันทะโตโหมะกะปะระยะเยยะภูริยันโต น้ำอันนี้เป็นน้ำอมฤตน้ำอันนี้เป็นน้ำครับคือกินแล้วให้เครื่องให้เช่าปวดพานเด้อท้องปวดหัวด้วยบุญบารมีองค์ปู่คือกับเขา
ฟังค่ะเลย
สิได้เต้นยอกยอกได้
อ่ะไปไปเข้าไปแล้วแล้ว
ค่ะ
ไม่ไปยก
อ่ะ
แล้วแล้วน้ำมันน่ะพอ
น้องมัน
เอาน้ำมนต์
ว่าว่า
เอาน้ำมนต์ให้แน่
ไหมเพิ่นนะน้ำมนต์น้ำมนต์อยู่ไส
ยังครับผม
อืมคือแค่
แม่อยากได้หุ่น
ครับ
อืม
เออฮะของใครมา
เกวันเอาน้ำมนต์สองขวดไหมเพิ่นนะ
เอาน้ำมนต์
ของอีนั่นกระต่ายน้อยว่ะ
อาใจเย็นนะครับ
ผู้ใดว่ากระต่าย
กระตานั่งกระตา
กระต่ายเขา
นั่งกระตา
เพิ่นสิได้ขึ้นมาไปลงกระทะ
เอออีนางกระต่ายขอคารวะใช่ไหมอืมเออแจ้งไปตัวน่ะคือเป็นนางเอกที่
ปูก็เป็น
ครับ
ขอบคุณค่ะ
งานเด็กซ้ำนี่ละ
งาน
ปวดหัว
ปวดหัวต้องกินน้ำมนต์นะปู
กินน้ำพวกคิ้วเก่าเท่ากับหมองมือว่านผู้ใดคือปวดอีกบุญไม่ผู้ปวดหัวว่า
เจ๊กิด ข้างนั้นเนาะเจ๊กิด
เอาเสียเอกปวดหัวบ่เสียเอก
ข้างคนนั้น
เออว่าไม่ไผปวดหัวเลยไม่ใช่อีนั่งกระต่ายแต่คือเรื่องปวดหัวกูฟังน้ำเจ้าของจะเป็นนั่งเออผ่านว่าผ่านผ่านเด้ออีนั่งกระต่ายหรือว่าอีนั่งกระตาเป็นนั่งเอกมือถือพึ่งผัวไปใต้อีหนูว่าสั่นอืมผ่านเนาะ
หัวอย่างเดียว เป็นนางเอกพานจ้ะปู
ไปยังถือว่าผ่านเพราะเรื่องมากกับมือเนาะ
เขาคนผู้งามบ่ปูเป็น
แม่งามเลิศประเสริฐถือผู้เดียวเนี่ยขั้นมองบ่เลิกนี่บ่เห็นเขาเออคนสวยลึก
เอกหัว
ช่วยเหลือ
สวยลึก
โลกสร้างเบิ่งบ่ปู
ลึกกันยังว่าต้องอยู่ในกลางคุณน่ะอีนะอีหยังก่อน
นักกะตา
กระตา
เอออีนั่นก็
นักปาธมาเลยตี
อันนี้อีนั่นปัทมาว่าได้จื้ออืมอันนี้สวยแบบเผินๆบ่คืออีนั่นก็ตายพอเด้อสวยแบบลึกๆอืมซ่อนไว้ข้างในจังว่าสวยเก้าสิบเมตร
สวยกับสิบเมตร
สวยเก้าสิบเมตร
สวยยาเก้าสิบ
เก้าสิบเดียว
เก้าสิบ
บอกแค่นี้สวยแบบเก้าสิบคือว่าสวยลึกคงลึกเกินเกือบหาไม่เห็นคะแนนเต็มร้อยค่าเก้าสิบ
อันนี้เต็มร้อยได้เก้าสิบ
ได้เก้าสิบยืมเออเงินว่ะอืมเนาะ
ครับปู
อีนั่งกระตาอืมนั่นแหละสวยแบบลึกๆเด้อชอนเล่นเด้อความสวยชอนเล่นถ้าเบิ้งถ้าผัวเปิดใจอีหนูออกมาคนจะเห็นความสวยทันทีเลยว่าอีนั่งกระตามีความสามารถขนาดไหนเนาะ
แม่นจ้ะปู
เงี้ยใครว่าเดือนก็เปิด
อืม
ลืม
ครับ
หากินเก่งพอ
ครับปู
ข้าวผัวก็เก่งพอเลย
ครับ
มันธรรมดาร้องเบิ้งว่ากันว่า
ใส่ผัวกับเก่งแล้วปู
เมื่อเจ้าค่ะเมื่อเมื่อ เอออีนั่นก็จัดเตรียมตัวนะวันนี้นะอืมเป็นอาหารให้มันเด็ดเด็ดไปเลยโอเคเนาะลูกเนาะอืมให้มันเด็ดเลยเด้อเด็ดเลยเด้อเด็ดหัวมันเลยผู้ชายเด็ดหัวมันเลยอืมอันนี้ของใครลูก
เด็ด เด็ดหัว
ของนิพาพรจ้า
เออนางนึกพาพร
จ้า
เอลคาเลนเดอร์
เออ
ถามอีนางนึกพาพรก่อนรถไปหุ่นมึง
นี่ภาพพ่อ
ลดไปหุ่นอ้วนอยู่จ้ายังไม่ได้ลดจ้า
นี่พาพรลดหุ่นไป
ว่ารถจะคือเรากินเอากินเอากินบ่เท่าปากทำไม
ลด ได้หน่อยนึง ลดหน่อยนึงกินอีกจ้า
ถ้าเราจะกินไปถ้าจะกินไปกูมาลืมกูกินไปว่าจักไปขึ้นน้ำอึ่งอ่ะ
คือน้ำหนีน้ำสินนะพ่อเอ้ย ลูกกับพ่อลูกเมื่อวานนี่ก็ใหม่ไปเลยดิ
มึงแก้หนึ่งอะไรเขามึงแก้หนึ่งงากก็ต้องมือต้องถึง
แห้งบ่มีแห้ง แห้งสิเดินทาง
เอาไปจ่ายเขามือให้มันแล้วจะไปเป็นหนี้เขาเข้าใจว่ามือ
จ้าสาธุสาธุปู จ้า
จ่ายเขาช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ย
จ้า
เอาไปช่วงบ่ายช่วงเคยได้นั่นแหละบอกเด้อเออ
จ้า
ครับปู
เอออีนั่งนึกพ่อพ่ออย่าลืมเด้อให้พ่อให้จะไปจ่ายหนี้เขาเด้อ
จ้า
อืมอย่าลืมเด็ดขาดช่วงบ่ายน่ะอืมผู้ใดมึงก็มายืมลูกอืม
จ้าปู
นั่นบ่ตั้งใจฟังเอาเงินมา
ฟังอยู่
อย่าลืมนั่งนึกพ่อพ่อไปจ่ายหนี้เขาเนี่ย
จ้าสาธุปู
มาเบิ่งลูกนั่งนั่งก้อนๆนั่นน่ะไปดูบ่มีบ่แม่นนะอืมเอาให้เขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปเอาให้อีนั่งนึกพาพ่อเนี่ยไปใช้มือเขาอย่าลืมเด้อช่วงว่าง
จ้าปู
จ้า
น่ะ
สาธุสาธุปู
ไปเอาไปใช้เขา
สองห้าศูนย์แปดสองห้าศูนย์
เออ มันเดี๋ยวมันชัว
อืม
แปดสองห้าศูนย์
ไอ้บ้านไปจ่ายเขาทำอะไร
บ่ายช่วงบ่าย
อืม ยาจะเงินมาเป็นเขาอีกเด้อ
จ้าปู
อืมเอามันหมดเรื่องนี้คือไปเอาไป
ค่าเที่ยงค่ะปู่
อืมไอ้ยังขาแหงบ่เป็นเรื่องไผหรอกจักทุกจักยากกูยืมอย่างเดียว
เสียงหยังเมื่อกี้
พลิกตับพลิกปอดกูก็ตามกูยืมอย่างเดียวกูเกิดมายืมก็มาหัว
แปดสองห้า
อืม
เกิดมายิ้มกับหัว
อืมจักว่าเพื่อนหยังอืมจักเครียดให้ผู้ใดปากบานผู้งู
นี่ล่ะ เออ
ยืมอย่างเดียวก็ต้องตาไหลก็ยืมแล้วใครอย่างมาสร้างเหือเปลือก
ใส่ไข่ให้
เนาะ
อันนี้
อันนี้ก็นั่งเอกอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ขายเหือเหือเรียนรู้หรือ
ครับปู
เดี๋ยวมัน
ไม่
เดี๋ยวมันจะนั่งฟาดว่าหูตึงรู้ถ้าเบิ่งเด้อว่าหูตึงปากบาน
โอ้ย
ตายแน่มึงตายแน่มึงตายแน่คุณดื้อว่าว่าปากกินขาดไปเลยเห็นว่าขายเหือก็คือใช่อำนาจคือหนังเด้อลืม
ครับ
มีอำนาจคือหนังมีวาสนาพอไหมลืม
ครับ
วาสนาหยังหูจักบ่
ปรารถนาหยังครับปู
วาสนาแต่ผัวดี
เออครับปู
แต่ว่าเจ้าของบ่คอเขาหรอก
จ้ะ
แต่ว่าก็ได้อ่างมูเด้อเนาะ
ครับปู
เออไอ้คือนั่งขายอย่างเมื่อชักเฉยเด้อ ผู้ใดจีบบ่ได้หรอก เออได้ทั้งนี้ละได้ท่อได้เร็วนั่นละทั้งถือใจก็บ่ได้ดอกผัวน่ะ
จ้า จ้า
เนาะเข้าใจเนาะ
จ้า
เออถ้าเออถ้าได้น้ำเขาขายเหี่ยงน่ะเห็นคนรอจะอยากได้หลายอืมยังมากหลายอืมจงพ่อใจนึกถึงที่ตัวเองไม่รู้ ขัดเหนื่อยเนาะ ไม่พอจะบอกอยู่หลายวัน
เดี๋ยวเบิ่งซื่อๆบ่ได้บ่ปู่
แค่แอบมองไม่ได้มันจะผิดศีลห้า เข้าใจไหม
จ้า
ผมจักว่าศีลห้าน่ะ
หูจักอยู่จ้าปู่
ว่าผมจักสิอธิบายให้ฟัง เข้าใจไหมอีนางขายเฮือนเนาะ
จ้า
วันนี้แต่งตัวให้เรียบร้อยนะ
จ้า
เรียบร้อยว่าเอาเบิ่งชุ่มว่าเรียบร้อยปานใด ไปเต้นให้พ่อเบิ่งแล้วมึงเอาเต็มที่เลยเนาะเหียนเนาะ
จ้า จ้า
ไปแกไป
จ้า
รู้เรื่องแค่
จ้า
อันนี้ของใคร
อันนี้ของนางลำไยมาแล้วเด้อปู
อ๋อมาแล้วบอกทำได้
เอาชุดมาให้เขาฮอน
อ๋อมันขันกระโดดมันก็เห็นดากเท่านั้นละ
มันบ่เห็นดากดอกใส่กางเกงน้ำ
มันเหียนอยู่เลย
มันบ่เห็นดอก
พ่อพ่อ
เขาไม่เอวรู้บ่
มี
เขาถือว่าได้มาใช้ข้อบ่
ค่ะ
ข้อเห็นแล้วชุดเหลืองๆน่ะเพราะว่าอีนั่งปากหวานแค่แว่งมาใช้ข้อพอดีเอวมันบ่มือ เฮ้ยร่องเบิ่งเด้อบ่เสียพอน่ะ เอออีนางรำใหญ่เออมาคารวะอีพ่อว่ากันมาเต้นให้อีพ่อเบิ่งก็มาค่ะเนาะ
จ้า จ้า ค่ะ
มาด้วยใจนะพ่อนะด้วยใจใช้ศรัทธาจริงๆนะว่า
คันเพิ่นมีข้อมูลก็บอก
จ้
กันว่า
ทยอย
า
เนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เออขอให้อีนางรำได้พร้อมกับครอบครัวมือโฉกมือหลับมือโฉกมือหมานอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
จ้า
อาจจะเริญลูกจะเริ่มอาจะบอกดูร้ายนะเดี๋ยวฟังร่ำเขาว่าอืม อันนี้เขาใคร
ของลูกครับ
ใช่ล่ะพ่อครับ
เออบอกใช่ละกบ
กลับมาพ่อ
ครับ
พ่อบอกเออกบกับนายแค่บอกเออนั่นแหละคนเดียวกันอืมเออจะเริ่มอาหารคืนก็ได้อืมกินแต่ปลาทูน่ะ
ผมโชคดีเมื่อเช้าครับพ่อ
อืม จะเริ่มอาหารคืนนั้นมา เออมีโชคมีลาภอีพ่อว่ากันว่า
ครับ
อ่าขอให้นายกบหรือนายเขียดบอกเออนะลูกเนาะพร้อมกับอีนางปัทมาวาไรตี้เนาะโอ้
สาธุครับ
มาคักมาเงยลูกหลานพอก็ได้ ให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะ
ครับ สาธุพ่อสาธุ
อ้าวมือนี้ไปตรวจการเด้อนายกบเด้อ
ครับ
เออบักใช่ละพ่อไปยืนอยู่หน้าบ้านเด้อนะผู้ใดไปผู้ใดมาถามเขา เออถามเขามายัง
สาม
มาร่วมงานหอปู่ชีพระขาวเลขคือเก้าเก้าแปดเลขคือเก้าเก้าแปดบอกเขาแล้วลูกเด้อ
ครับ
ผู้ใดมากก็บอกเขาเออมาหอปู่ชีพระขาวเลขคือเก้าเก้าแปดใช่ไหมครับ
ครับ
เชิญครับวางถือแล้วลูกเด้อว่ามวนมวนบอกกับคนน่ะ
ครับพ่อ
ย่าหนาบูดแล้วลูกเด้อ
ครับผม
เออยิ้มหวานก็ลูกอืมเข้าไปเข้ามาทักทายเออมาอะไรคะ
<laughs> ครับ
มาหอปู่คือพระเขาได้คือเก้าเก้าเปิด บอกเขาจะถือแล้วลูกเด้อนั่นตัว
ครับพ่อครับ
บ้าน
อันนี้ของใครลูก
หนูแอปเปิ้ลเจ้าค่ะองค์ปู่
ของอีนางแอปเปิ้ลมาแล้วบอกโอ้
เจ้าค่ะองค์ปู่
เป็นมัดมัดเลยเขียวผ่านตลอดนะเนี่ยเห็นไหมผ่านตลอดนะยืมถ้าแดงไม่ผ่านนะเนี่ยเขียวเขาเรียกว่าผ่าน
ครับปู่ ครับ คืองามแต่ปู่
โอ้งามกระไดคือคือเขาอีนางรักพ่อ
ครับ
เออขอให้อีนางแอปเปิ้ลมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้าเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
สาธุสาธุ
จะเอิมจะเอิมเอออีนางแอปเปิ้ล ยังไม่ฝันใช่ไหมงวดนี้ มาเอากับพ่อเหรอ อืม
เจ้าค่ะองค์ปู่จะมาย้ำว่า
เออ อืม
อย่างที่คิดไหมเจ้าคะ
อย่างคือคิดไม่ใช่ ต้องให้พ่อคิดถึงใช่ อย่างที่ตัวเองคิดไม่ถูกต้อง
ยังยังคิดอยู่อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอยู่ใช่ไหมคะองค์ปู่
เออ เออคืออยู่อนุบาลอยู่ทำไมมาประถมอ่ะลูก ประถมพยาบาล
ปฐมพยาบาล
เอ้ยพ่อจะบอกไปทั่วคือทั่วเด่นนะ เอาอีนางแอปเปิ้ลจะเอาวันนี้หรือว่าวันที่สิบหก
วันที่สิบหกค่ะองค์ปู่
เอาวันที่สิบหกเอาให้มันเร็วมันถั่วเลยนะลูกเนาะ
เจ้าค่ะองค์ปู่
เผื่อลูกไม่ได้มาเนาะ เอาอย่างนี้อีนางแอปเปิ้ลงวดนี้พ่อให้ประหยัดนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
อย่าใช้เงินฟูมผู้ใหญ่เด้อเด้อเพราะว่าเศรษฐกิจมันตกต่ำเข้าใจไหม
ค่ะ เจ้าค่ะองค์ปู่
มันตกต่ำ มันตกต่ำ เออมันตกต่ำแล้วลูกเด้อ คันมีเงินร้อยเงินให้ใช้เก้าสิบเจ็ดลูกเด้อแต่เงินบ่
สาธุ สาธุ สาธุ
เงินร้อยหนึ่งใส่เก้า
เก้าสิบเจ็ด
มีร้อยเงินให้ใช้เก้าสิบเจ็ดเศรษฐกิจมันตกต่ำ
สิบเจ็ด
ตกต่ำ
ตกตามหลวงปู่
มันตกต่ำเลยเรื่อง
ตกต่ำ ครับปู่
ต้องประหยัดใช้แล้วตกต่ำ
ครับปู่
แล้วอีนั่นก็คนจำได้
สาธุสาธุค่ะองค์ปู่
มีร้อยหนึ่งใช้เก้าเจ็ดเก้าสิบเจ็ดเข้าใจบ่
สาธุ
ให้
แล้วลูกเด้อ
ให้นางแอปเปิลใส่มื้อใดปู่
ก็ยังว่าวัน ถอยอีกแล้วก็ยังว่าสิบหกสิบหก
ครับปู่สาธุสาธุครับ
เออเรื่องกระดาษเนาะ
ครับปู่
เออยังว่ามันตกต่ำเศรษฐกิจ
ครับปู่ สาธุสาธุปู่
เอออันนี้มันของผู้ใด ลูกนะคือว่าจังไหน เออนางนักร้องว่ะ
ฮะ
เอออีพอขอคารวะวันนี้แต่งตัวสวยนะวันนี้เนาะอืมอ่าไปเต้นไปรำให้พ่อนะวันนี้นะไปจุดธูปข้างล่างขององค์ปู่พญานาคแต่งขันห้าด้วยธูปเก้าดอกนะแล้วก็คารวะองค์ปู่ชีพระเขาเลขคือเก้าเก้าแปดหรือคือเก้าเก้าแปดทุกคนนะลูกนะไปจุดธูปทุกคน เออให้ลูกร้านมือโฉกมือหลักมือโฉกมือหมายนะลูกเด้ออ่ะอีนางหนักร้อยให้ลูกเด็กมือแห้งอืมมามือ
ว่างว่าง
อืม หมดยัง
ว่าง
ตั้งอยู่แต่ปู่
เอออันนี้ก็แค่แค่อีหยังอยู่ดอกนอนอยู่บอกเมียนอนอยู่บ้านไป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  เออ อันนี้ของนางอ่อนหรือว่าชาติธรวงสุริยางอืมถวายองค์ปู่สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทพร้อมกับโปรยทานเนาะ เออพร้อมกับคนฝากมาคือว่ารถขาบ่ะอืมอ่าขอให้อื้อนั่งหลังมือถูกมือหลังมือถูกมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้า ผมอยากมาผมอยากเคยจากถังแล้วเด้อเออฝากขึ้นแล้วกับว่าคักอีพออีกได้ใบไม่ไม่มาถวายอีพอว่าจังอืมอ้าวก็ถือได้ผัวผู้รออยู่หรอกว่า
สาธุสาธุ
ชาตินี้กับไข่แดงเนาะผัวเนาะ
พ่อ
ชาติหนางามก็อยู่ด้วย
คุณแม่เนี่ยเพิ่นจะขึ้นเลยบ่ไอ้ที่เฮ็ดต้นมะม่วงบ่ขึ้นบ่เพิ่นขึ้นมาสาวเดียวเลย
เนาะลูกเนาะ เอออ่ะเฮ้ยเฮ้ยเลยก็รวยรวยเด้อลูกเด้ออืม
แต่ว่าปู่จะขึ้นสาวเดียว
อืมอ่ะของใครอีกมามา
ของหน้าเสียงโม่ปู
ครับ
เออใช้ใช้นั่งแตงโม นั่งแตงโม
จ้าปู่
สวยดิปูมื้อนี้
ป้า
ยิ้มหลงเลยปู่ เบิ่งหน้าแล้วเบิ่งอีกแม่นบ่
ป้า
เดี๋ยวนะยิ้มอย่าต่อย
ง่ายง่าย ง่ายหนักครับขืนปูนักคนตา
นักคนตาอะไรไหมปู่
โอ้โหสวย
ได้เงี้ยหนาเบิ่งเลยปู นักคนตาอะไร
สวยไม่ขาง ยังไม่ขางเลย โอ้ยังพอเราเก่งรู้สึกเออ อังเอออังไหนอืมหารังมือกันนาบู
เออ
หารังมือค้นตาคาเผือว่า
บูดบ่ได้ดอกปู่นี่ค่าคนตา
เออยืมแรงเดียวเลยยืม
นักคนตา ครับ
ป้า
ปูไข่ให้แล้วจะได้เศร้าบวช
คักเงยเนาะอือนั่งแตงโม
จ้าปู่
อือแตงโมเปลี่ยนไป มือนี้ให้ถือคักเลยมือ
จ้า
ว่ามันนักมวยก็คือคนเก่ง
เสียบใส่แม่แล้ว
เอาเบิ้งมือนี้แห้งคัก
แล้วก็จะไหว มาเสียบไฟเนี่ยแม่ไปทำไม
มึงจะเอาอะไรกับกูคุณ
เสียบไฟแล้วเนี่ย
คุณยับขายับหัวยับขายับหัวถ้าเบิ้งเรื่องนั้นแตงโมถือเป็นยับขายับหัว ยับอึกยับเต็มไปเลยกู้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  ว่ามันมวยปั่งเออ เนาะจัดจับคู่ถ้าพ่อมือนี่คือนั่งกับกอยกับอึ้งนั่งแตงโม โอ้ยแจ้งดูแจ้งกันอยู่เนอะ เออคือเรียนก็คือบักแค่อื่นกับบักแค่อื่นคือเรียน
ครับปู่
ปูให้น้ำมาปู
อ๋อ ก็จะอุอังเนาะ ผู้ให้น้ำวันหนึ่งผู้กลางว่าผู้ใด อันอื้อนั่งนั่นเด้อ อื้อนั่งกันตาย ผู้ให้น้ำ คือบึบคือบึบคือบึบโอ้
อันนี้อันนี้ก็ยกตั้งซีเลย
ครับเดี๋ยวผมสบายผมกันครับ
ปี น้ำรอให้ ว่าว่าถือว่าดื่มแค่ละเรื่องจัดจะคู่คือไม่คือเขาเลย
เดี๋ยว ผ่าน เอาเอาเอาในเคเบิลเอาเอา
ไปเยี่ยม
นักร้อง
ผ่านนะครับ
ว่ามันนักร้องแล้วนักมวยขาวว่าค่ะ ว่าคือคือคู่โลกคู่โลกอยู่เออ
เบิดบ่บ่เบิด
ครับปู่
จัดเขาไว้เรื่องไปไปไปหาเสือมาไปเสือกตั้งมา
ครับ
เออให้ใช้ตีมวยเด้อมึง
ครับปู่
อึ้งนั่งแตงโมครับอึ้งนั่งกอกอน แล้วก็ใช้กางเกงนั่งไหวเรื่อย
นี่นักว่าเสียเอง
เอาง่วงมาแล้วเรื่อยง่วง
ครับ
ง่วง
มึงว่ามาเสียเองนี่
เพราะว่าโอ้ งานนี่ดังแน่ อืม เว้ยคือเขาแต่งตัวเขาตั้งใจถึงมาร่ำแต่ว่าทุกคนไปตีมวย เพราะว่าดังทะลุโลก จัดว่ายืมจัดว่า
อยากจะปูครับ
ไปไปไปหาชุดเถอะ
<laughs>
ไปเพราะเป็นกรรมการจะได้ไปเนาะ
ครับ
บ่กล้าส่งกับปู
ว่าให้โชคได้เลยให้โต๊ะกันเลย
โซกัน
โต๊ะกันคือไง บาดนี้กรรมการก็กางโต๊ะเลยหัวบักแค่หัวบักแค่ยืมโต๊ะเข้าไปกรรมการมา เมื่อวานก็เรื่องเอาว่าเรื่องเอาว่า
ครับตะปูครับ
ว่าปัจจัยอื้อหนูมาเรื่อง
ครับ
เขาไม่พ่อมาเรื่อง
ครับลูกหลานที่น้ำได้บนละปูแล้วตะปูตีครับปู
โอเคเดี๋ยวจัดไป
ครับ
จัดไปเมื่อวานดิ
ครับ
เออน่าจะโง่
จ้าปู่
ตั้งใจโชคแล้วเด้อ
จ้า
ตั้งใจโชคโชคให้มันถือหัวยืมแล้วเด้อ
จ้าปู่
แล้วไปถือหัวผู้อื่นมันถือเป็นคือเป็นไพ่จักว่า
จ้าปู่
เออขอให้อีนางแตงโมมือเข้ามือรามือเข้ามือหมาเฮงๆแล้วก็รู้ว่าอ่ะจบข่าวหมดยัง
ยังคือครับปูมี เอฟ ซี มาครับต้น
อืม
ปลาปลาครับปู
เอออ่ะมา
เอาอันเนี้ยนะไอ้
เอาผ้าป่ามาถวายแล้วก็เฮือแล้วเด้อเฮือแล้วก็รำถวายอืมแล้วก็เปิดงานคืออืมแล้วคนก็มาเยอะแล้ว
เพิ่นเนี่ย ครับปู ครับ
อืมมาลูกมาของผู้ใหญ่ลูก
เสร็จนี่ก็แห่เลยบ่ปู
อืม
ของรัญญาพุทธิกรจ้า
ของคนคนไหนล่ะ
รัญญาพุทธิกรจ้า
นางรัญญาภูมิกรใช่ไหมลูก
จ้า
เออขอให้อื้อนั่งหลับของขอบขั้วมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะภาระเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะให้เจริญเจริญนะเออมาหาพอมือบ้านชื่อหอปู่คือพระเขาเลขคือเก้าเก้าเปิดเลขคือเก้าเก้าเปิดจำได้นะลูกเนาะ
จ้า
เออให้อื้อนั่งหลับมือโขกมือหมานดำรำด้วยๆแล้วลูกเด้อพร้อมกับปู่ช่างนะวะ
จ้า
ครับ
เออปู่ช่างแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเกะปู่ช่างแล้วมีกระสูบวันนั้น
มีจากหลังทุก
มือนี่ว่าเรื่อง
ครับ
มือเออหลายหลาย ว่าบอกก็มาหลายคน เนาะได้จ้ะเนาะเออนะผ่านเนาะอืมอ้าวเรื่องใครอื่นลูกหมดยัง
หมดแล้วครับปู
อืม อ้าวหมดแล้วบ้านนี่ เออจะได้ไปแห่ต้นเงินตรงข้ามหมูจักวะ
ครับปู
อืม ไปแห่ต้นเงิน
แห่อ้อมหอให้จังไดปูหรือว่าแห่ทางหน้านี่ครับปู
แห่ข้างหน้าก็ได้หมดยังอืม
ครับปูครับ
พอถึงหมดแล้วอยู่นี่ยังถึงอยู่
ครับปู
ว่าจำเป็นต้องไปแอบซ่อนอยู่ข้างหลัง
<laughs>
ของลูกค่ะปู
แคบคักเว้ยอืมเขากินยังก็ก่อนอืมเขาปานนั้นนะวะอืม อือนั่นก็ก่อยขอคารวะองค์ปู่ตาปู่คือว่าเขาเรียกคือเก้าเก้าแปดเรียกคือเก้าเก้าแปดในวันนี้ วันนี้วันที่สิบเอ็ดหมดมือหมดเว้นเออจะมารำถวายใช่ไหมอืมทำเรื่องต้นเงินอ่ะ
จ้าปู กำลังจะลงไปทำจ้าปู
เออหิบลงไปไป รำคาญหน้าแล้ว หึงหวยด้วย มันหึงหวยเป็นยังไงก็ไม่รู้
ครับปู่
พ่อว่าชุนอีกกระชุนหน่อยหน่อย
ศูนย์หน่อยๆติปู่
ว่าชุนหลายมือ
ครับ
ชุนหน่อย
ครับ
เออชุนหน่อยหน่อยพอชุนเนาะ ไปไปไปใกล้กัน
ปู่ศูนย์หน่อย
เอาก็คือไป
ศูนย์หนึ่ง
เอาก็คือดื่ม
ๆครับ
หน่อย
ก็ไปคือเนื้อหมากมากเรื่อง
ครับปู่
เมื่อเงินหายจืมนั่งร่ำบ่
บ่มีแล้วขอนำปู่นะครับ
บ่คือคือกาใจเขาบ่ล่ะ
กล้าครับปู่
คำพอหัน
ครับ
กระจายครับปู่
เออใจจืบเขาเลยเด้อนะเพื่อคือเขาเตือนเขาห่วงอยู่
ครับ
เขาเมื่อยอยู่เด้อลูกอืมเนาะ
ครับ
เออเอาไปไป สิบเก้าวัท
สิบเก้าบาท
เหมือนเดิมไปจัดไปอย่าให้เสียเรื่องล้วนจัดไปก็สิบเก้าเก้าสิบสิบเก้าเก้าสิบ เนาะ
ครับปู่
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับ
เอออาหารลูกร้านมือโฉกมือดับมือโฉกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญอย่าลืมสิบเก้านะลูกนะ
ครับสาธุสาธุครับปู่
จักโมงแล้วเนี่ย
ครับบุญบรรดาให้สายบุญทุกทุกท่านครับมีแต่โชคแต่หมานครับแต่ร่ำแต่รวยครับแนวทางมื้อนี้ครับปู่เฮาก็ มี เอฟ ซี มาแล้วครับ เอฟ ซี เพิ่นนำต้นผ้าป่ามา